ขอเชิญหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับ เชิญเลยครับ
พี่จะเห็นช่องว่างสองช่องระหว่าง
ครับเชิญเลยครับ
ขอด้านนี้นะครับ มือไม่ได้เหรอพี่ กล้องไหน
เดินง่าย
ไปเลยค่ะ มองผู้สมรส กล้องหลังนะครับกล้องหลังนะครับ
1 2 1 2
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ เชิญครับ ครับคุณแม่ครับ คุณแม่ตอบครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ให้เรารักกันนะครับ
ตรงนี้นะครับ1 2 3ทีนะครับ1 2 3 ครับครับ นัดกับนัดนั่งอยู่กับลูกเขานั้นมานี่ลูก นัดกับนัดนั่งอยู่น้องมานี่ลูก มาตามพี่ปิ๊กไปนู่นเลยครับตามพี่ปิ๊กไปนู่นลูก
เข้านี่เลยดีกว่าง่ายกว่า
ตามพี่ปิ๊กไปเลย
พี่เอามานี่ดีกว่า
ขอบคุณทุกคนนะครับ ได้ครับ